สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ หยุดโพสต์ชื่นชม แจ้งด่วนที่สุด หยุดโพสต์ชื่นชมยินดีไฟเซอร์ จากกรณีชาวเน็ตแห่แชร์ภาพบุคลากรแพทย์ถือป้ายขอบคุณโจไบเดน ประธานาธิบดีสหรัฐ ระหว่างการได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ โดยนำป้ายกระดาษดังกล่าว มีรูปแบบคล้ายป้ายประชาสัมพันธ์งานบวชงานแต่ง หรือป้ายขอบคุณที่คนไทยมีความคุ้นเคย พร้อมกับข้อความระบุ นายโจไบเดน ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา มอบวัคซีนไฟเซอร์ให้บุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งภาพดังกล่าวได้รับการแชร์ต่อเป็นจำนวนมาก ล่าสุด สิบสาม สิงหาคม หกสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิ โดยนายแพทย์วชิระบทพิบูล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิ ได้ออกหนังสือเรื่อง ด่วนที่สุด ลงวันที่ สิบสาม สิงหาคม หกสี่ เรื่อง ตรวจสอบข้อมูล ผู้รับบริการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ ถึงผู้อำนวยการโรงพยาบาลชัยภูมิ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูเขียว เฉลิมพระเกียรติ และผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชน ทุกแห่ง และสาธารณสุขอำเภอทุกอำเภอ ระบุว่าตามที่บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขได้รับการสนับสนุน วัคซีนไฟเซอร์เข็มสาม ทั้งภาครัฐทุกสังกัด ภาคเอกชน ซึ่งเป็นการปกป้องระบบสุขภาพและป้องกันชีวิตของผู้ให้บริการ เป็นวัคซีนบริจาคแบบเฉพาะเจาะจงจากสหรัฐอเมริกา แต่อย่างไรก็ตาม ยังมีบุคลากรที่เกี่ยวข้องอีกหลายส่วนที่ยังไม่ได้รับวัคซีน เช่นหน่วยกู้ภัย อี เอ็ม เอส นักศึกษา และพี่น้องประชาชนทั่วไปที่ยังไม่รับการฉีดวัคซีน แม้กระทั่งเข็มที่หนึ่งนั้น ในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข ยังมีอีกบางส่วนที่ลงชื่อภายหลังกำลังรอจัดสรรเพิ่มเติมจากกระทรวงสาธารณสุข ในการนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิจึงขอให้ท่านกำกับตรวจสอบการให้วัคซีนไฟเซอร์เข็มสามอย่างเข้มงวด โดยฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขด่านหน้าตามรายชื่อจริงที่แจ้งเท่านั้น และขอความร่วมมือบุคลากรในหน่วยงานหยุดโพสต์ชื่นชมยินดีโซเชียลมีเดียและขอให้ลบโพสต์ที่แสดงออกไปแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระแสข่าวดังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ